ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาจะเจอกับผมแล้วนะครับ กับช่องสวนเกษตรงาแม็กโคซิ่งลิงข่วนรวมคลิปนะครับ วันนี้มายกที่ดักกุ้งครับ เช้ามืดหน่อยครับ ทั้งหมดมี 31 หลังนะครับ ตอนนี้ยกไปแล้ว 15 นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ จะได้ ก็พอติดพอได้อยู่ครับ นะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวดูปลาบู่ครับ ใหญ่มากครับ สองตัวเลยครับ ติด นี่ครับ ดู ติดตัวใหญ่มาก ปลาบู่นะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดู ที่ยังไม่ได้ยกกันเลยครับ เช้ามืดนะครับ ก็ที่ดักตรงที่น้ำลึกนะครับ จะไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่าไม่ใช่เชิงน้ำลึกนะครับ เพราะว่าดักแล้ว ตัวดักอ่ะมันไม่มิดรูที่ดักนะครับ ก็เลยต้องเดินลึกหน่อยครับ ทีนี้มันก็เลย อะไรอะครับ มันเหมือนกับเชิงลึก เพราะว่าปลามันจะหากินอยู่เลาะๆข้างเนี่ยครับ แต่กับดักมันไม่จมรูนะครับ ก็เลยต้องเดินไปข้างในหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปยกตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าจะได้แค่ไหนนะครับ ขอตั้งกล้องแป๊บนะครับ เดี๋ยวไปยกดูเลยครับว่าจะได้ ตัวนี้จะเยอะแค่ไหนครับ ฝั่งนี้เหลืออีก 16 อันนะครับ ทั้งหมดมัน 31 นะครับ เดี๋ยวไปยกกันดูครับ ตัวที่ขาดเลยครับ พอได้อยู่ครับ นี่ มองเห็นป่ะครับ นี่ครับ ก็พอได้อยู่ มีที่ขาดด้วยครับ เดี๋ยว ตัวแล้วครับ นี่ครับ กุ้งออกครับ ครับ เดี๋ยวก็จะทำการตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะทำการกู้แบบนี้นะครับ กู้แล้วก็ตั้งไปเรื่อยๆ แล้วครับ พอขากลับนะครับ พอขากลับ ผมก็ทำการเดินเก็บอุ้มมานะครับ ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขอดูหลังนี้อีกนะครับ กล้องอาจจะเอียงนะครับ กล้องเอียงครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เหยื่อจะหมดแล้วครับ เหลือนิดนึงนะครับ ก็พอได้นะครับ เพราะว่าถามชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่า ตรงเนี้ยเขาดักบ่อยนะครับ เขาดักเกือบทุกวันนะครับ แต่วันก่อนผมมาดักฝั่งนู้นก็ติดนะครับ ฝั่งนู้นมันโล่งนะครับ นู่น ฝั่งทางนู้นนะครับ มุมนู้นนะครับ ฝั่งนู้นติดเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังที่ 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหลังนี้ แล้วก็รอไปดูผลงานรวมกันนะครับ รอไปดูผลงานรวมที่บ้านกันนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนครับ นี่เขาดีมาก ตัวนี้ได้เยอะ ตัวนี้เขาดีมากครับ นี่ สวย สวยๆ เลยครับ เขาดีมากตัวนี้ครับ อยากให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังที่ 4 นะครับ เดี๋ยว อยากให้ดูอีกเยอะๆ แต่ว่าตอนถือกล้องกลับนะครับ <laughs> เมื่อวานก็กล้องตกน้ำนะครับ เอาไปแช่ข้าวสารนะครับ ทั้งวันนะครับ กว่าจะใช้ได้ครับ กล้องตัวนี้แหละครับ <laughs> ตกน้ำก็เลยไม่มีคลิปให้เพื่อนๆ ดูนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำใหม่ เอาใหม่แก้มือใหม่ครับ ดีแล้วมันฟื้นคืนชีพนะครับ ไปดูหลังที่ 4 นะครับ ตัวนี้ก็พอได้นะครับ ตัวนี้รวมเหยื่อด้วยนะครับ พอได้ครับตัวนี้ กุ้งสวยๆครับ ขาวมากกุ้งตัวนี้นะครับ นี่ครับ เหยื่อเหลือนิดหนึ่งครับ ก็เหยื่อตัวนี้ นี่กุ้งสวยๆนะครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ ใช้รอบที่ 3 หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม รอบที่ 3 นี่แหละครับ เนี่ยเหยื่อตัวนี้นะครับ รอบที่ 3 นี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เดี๋ยวพาเดินลงน้ำไปเลยนะ พาไปดูใกล้ๆเลย ถ้าตกน้ำอีกก็สุดยอด ผมจะหุบเลยนะครับ โอ้ นี่พอได้ครับ นี่ครับ ได้ครับ โอเค นี่ได้ครับ เอานะครับ เดี๋ยว <coughs> ผมก็ทำการเก็บกู้ตัวนี้แล้วไปดูผลงานรวมกันที่บ้านนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ผลงานรวมนะครับ ที่ดักมาได้นะครับ นี่นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็กะละมังก็ประมาณกะละมังหน้า 20 นะ ก็ประมาณนี้ครับ สวยๆครับ นี่ครับ
โอ้ โทรศัพท์เอง อ๋อ
นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมสับตะไคร้ลงหม้อ ปรุงเครื่องแซ่บๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม